ใช้ไหมใช้ไหมใช้ทุกวันไหม
ใช้ทุกวัน
โมเน่จะดูทุกวัน
เขาพูดได้ยาวนะเว้ย
ยาวขึ้นยาวขึ้น
ยาวขึ้น
ยาวขึ้นทุกวันค่ะ แต่วันหายนะ
นี่ใครนี่ใคร
หมดละ
พีท
เบอร์
นี่ไง
ไม่บุ๋มไม่บุ๋มพีท
เปิดปลอมๆมันเนี้ยคือได้แล้ว
พีท
ใช่ มันเอาไว้เล่นแกล้งๆรัวยอดขึ้นรัวมาก
พีทไหม
นี่คือแป้งออกรัว
ดังแรง
อะไรนะ
สองหมดแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อแป้งกับลิป
อะไรนะ
อันนี้มันดังเล่น
อันนี้ของเล่นเหรอ
ดังเล่น
อ๋อของ
ของเล่นเป็นปลอมๆไง
เขารู้จักว่าของมีของจริงด้วยเหรอ
โมเน่พี่บุ๋มก็มี
ว่าปลอมๆอะไรอย่างเงี้ยเขา
เขาฉลาดไปแล้วนะ
ไม่พอสองขวบมันรู้เรื่องไปแล้ว
โมเน่มองกล้อง
ขออันนี้ได้ไหม
ว่าโมเน่ใช้
เอาของข้างในออกให้หน่อยได้ไหมครับ รบกวนหน่อย
มันน่าจะดู
ทุกวัน แล้วบอกให้ทุกคน
ขอหนึ่งเด้อด้วยไหมขอหนึ่งเด้อด้วย
เด้อแบเด้อเด้อ
บุ๋มเหมาะกับการหลอกเด็กมากจริง
แล้ว ที่ปากหนูลูกเขียนไปตรงนี้
ๆเดี๋ยว
ของเล่นประมาณ100 อย่างอะตอนเนี้ย ของเล่น100 อย่างแล้วเล่นไม่ทันแล้วค่ะทุกคน
ขอยืมหน่อยครับ
เพราะว่าพี่บุ๋มให้เพราะหนูทำงานหนูรู้ไหมนี่
ใช่ถ้าหนูไม่ทำงาน
ผมก็มีความฝันตอนเด็กเหมือนกัน
ใช่พี่บุ๋มให้เพราะทำงานนะ
ใจแบบหนูแบบ
ไม่สิ
ทำงานนะ
เด้อเด้อเด้อ
ได้ไม่เป็นไรผมมาอยู่มุมนี้
เอามันกดเข้าไป
ผมมาอยู่มุมนี้ผมมาอยู่มุมนี้
โอ้ยรัวมากทุกคนตอนนี้สินค้า
ทุกคนใครจะกดอะไรกดได้เลยนะครับ วันนี้ราคาถูกมากจริงๆฝากหน่อยครับ
ดีนะ
มากเออเดี๋ยวบ้านมา
ทำได้ไหม
ดีนะดีนะ
ทำอะไรอ่ะ
ดีนะ
โมเน่ดูใครอ่ะ
โมเน่
ลูกหมูลูกหมูเข้าไปแล้ว
โมเน่
หมี
หมาป่า
ลูกหมูเข้าไปแล้ว พี่พีทเข้าไปแล้ว
คิดว่าน้องกลัว ตอนเนี้ย
นี่น้องไก่คือมาแต่ขอซีนชนท้องหน่อยเดี๋ยวคนดูหาว่าเม็ดเนาะเพราะว่าเราได้2 ล้านแล้วเดี๋ยวคนดูจะสาบเอามา
หนูไง
ทุกคนเตรียมอ่านหน้าจอได้เลยนะคะ
ดูหมูเด้งหนูดูพี่หมูเด้งนะหนูนั่งดูนะว่าเขามีตัวอะไรบ้างนะ มานี่หนูดูนะเขามีหลายตัวนะ
ดูซิว่าเรา
ดูนะ
คุณเมย์จะเสกลูกเข้าท้องพี่บุ๋มได้ไหม
มาแน่นอน
ทุกคนพิมพ์มาว่าชนท้องขึ้นคูณหน่อยค่ะมา
มาแน่นอนเหรอ
มาแน่นอน
แน่นอนมา
บันเทิงแน่
ชนท้องขึ้นคูณให้หน่อยมา เตรียมนะคะเตรียมนะคะทีมงานเตรียมอัดหน้าจอนะคะเผื่อช่องนี้ก็ได้มาจริงๆชนท้องอ่ะขอชนท้องคุณ
แม่
ชนท้องคุณ500มาแม่มา
มา พร้อม
มา
แล้วจะเป็นนี่เลยนะจะเป็นแบบ อาจารย์เมย์
อาจารย์เมย์
เป็นอาจารย์เมย์เลยนะ
ส่งพลังส่งพลัง
ส่งพลัง
จริงๆอาจจะ500แล้วจะ500แล้วมา
เดี๋ยวนะเอาไม้ให้แม่ด้วย
พร้อม
คนนี้ต้องขออีกคน
ฉลอง2 ล้านนะคะชนท้องค่ะ
ใจดีเจอ
มาชนท้อง
โมเน่ดูแม่กับ ป้าบุ๋มโมเน่ดูแม่กับป้าบุ๋มนี่ดู
ปักจะเปิดซาวด์เอาใหม่
ไปเลยลูกแฝดเลยเอาผู้หญิงผู้ชาย
อย่าเพิ่งนะคะขอซาว
หมดเลยค่ะ
เอานี้เอาได้หมดเลยใช่ไหม
ขอซาวอีก
ดูโมเน่
น้องหัวคิ้ว
โมเน่ชนด้วยไหมโมเน่ชนด้วยไหม โมเน่ด้วยไหม
มาแน่
โมเน่ด้วยโมเน่อยู่ครับป้าบุ๋ม หนึ่งสองสามไป สมหวังนะคะ ขอมาเร็วๆค่ะพี่นี่เอาแบบนี้เอา น่าจะอยากได้ถ้าผู้หญิงก็น่าจะน่ารักถ้าผู้ชายจะอ้อนน่าดู
อ่ะนี่อ่ะ นี่เขาจะไปนะ
นี่มาเร็ว
ใช่เหรอ
ๆเหยียบท้องเลยเหรอ ตำราไหน
ตำราไหนเนี่ย
นี่บ้านโมเน่หรือเปล่า
เอานี่ไม่เอาเลยเอาเหรอ
โมเน่นี่บ้านโมเน่เปล่า
เขาบอกว่ามาแน่นอน เป็นกำลังใจให้ชีแก้มมีโมเน่เป็นของตัวเองด้วยนะทุกคน
เมื่อกี้แอบคุยกันก็บอกเลยเลิกไปนานแล้ว
เปล่าครับ
แล้วลูกไก่ชื่อว่ามน
บ้านโมเน่ไหม
โมเน่รวมกัน
อันนี้บ้านใคร
มน
ไม่ใช่หรอ
แล้วชื่อโซนอีกคนนึง
เด็กไม่รักเราอ่ะ
เด็กไม่รักเรา
เอา3 ล้าน3 ล้าน
ไวๆนะอ่ะทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้ชีแก้มของเราด้วย แต่ถ้าเกิดว่าท้องจริงอ่ะถ้าเร็วๆนี้ก็คือ
มา
ทุกคนก็จะมานะทุกคนจะไม่พบแขกหมอ
มาแน่นอนเพราะเขาตั้งใจจะทำอยู่แล้วไงรอจังหวะ
รอจังหวะรอโอกาส
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา นี่ก็หนูก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็รับโชค เมาไงพี่ก็ไปเมาแต่คนต่อคนเนี่ยเมา
ก็อาจจะยาก พี่บอกว่าอาจจะยัง
คุณเมย์เขาสื่อสารกับเงินทองนะว่าเกิดมาแล้วทำงานเลย
จริง
คือพี่อุ๋มต้องสื่อสาร
รู้ยังครับว่าแบบเพศไหน
ผู้ชายค่ะ
นี่
ผู้ชายเหรอ
แข็งแรงมาก
ก็ดีครับ
ผู้ชาย
ไม่เพราะว่าจะได้แบบมีพี่สาว
เร็วก่อนเร็ว
คนโตไง
แต่ซนนะ ผู้ชายซนแอบเหนื่อย แอบเหนื่อยนิดนึง นี่อ่านหน้าพี่ๆเขาเรายอดแตกมากเลยเนี่ยเขากดหนูตื่นอะไรเขาก็กดกันฉ่ำเลย
กันแดด โชว์เก่งมากเลย
เก่งมากนี้ซื้อไปก็ใช้ด้วย
วันนี้ร้องไก่เถื่อนได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวโมเน่ร้องไก่เถื่อนแล้วโมเน่แบตอ่อนแล้วตอนนี้
ทุกคนมีอะไรกดเลยนะเดี๋ยวน้องเริ่มง่วงแล้วนะครับใครอยากได้อะไรของดีเซ่นะอย่างที่บอกว่าของเขาดีแน่นอนจริงๆแล้วก็ทุกคนจะไม่ผิดหวังกับราคาในไลฟ์วันนี้นะ
ว้าว มีข้าวเหนียวกับจีนมา
ยิบ
พี่เองโมเน่มาไก่เถื่อนนะไก่เถื่อนนะทุกคนหนึ่ง
วันนี้มาเอามามัมก่อน
มาแม่ไม่เป็นไรให้เขา
ไม่มีอะไรหลอกล่อได้แล้ว
มีหนูมีชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้าย
เดี๋ยว
บอกแล้วว่ารถเตรียมมาให้พอนะนี่เห็นไหมอ่ะนี่
ยังไม่หยุดแกะยังไม่หยุดครีมเลยเธอ
ปิดได้ไหมปิดหรือเปิดคะ
ปิดตา
ปิด
อ่ะเป็นฝานะ
กดตรงนี้ เอาแล้วอุ้ย
เราจะได้มีมเยอะอยู่นะวันนี้
ตอนที่หนูเลือกของเล่นหนูดูอายุปะ
ฮะ
หนูดูอายุปะ
อายุอะไร
ว่าแบบเด็กของเด็กกี่ขวบอะไรเงี้ย
นี่แหละหนูเลงเอาว่าไหน
แต่เขาชอบหมดเลยที่ผมเลือกวันนี้ แล้วเขาเล่น
ตัวพี่เก่งไปเตรียมอันเด็กมาไว้นะเพราะว่าใกล้แบตหมด
ได้เดี๋ยวเราจะร้องไก่เดี๋ยวจะร้องไก่เถื่อนกันนะ
รอฟังไก่เถื่อน
แต่แม่แบบให้แบบยืนเพราะว่าเดี๋ยวพี่บุ๋มอ่ะจะมีของเล่นให้เราอีก
พี่บุ๋มเต้น
ใช่แล้วเราจะทำงานกัน
ให้โมเน่ร้องแต่พี่บุ๋มเต้น
ว้าวเห็นไหมแม่ตามใจเห็นไหมแม่เล่นเลย
ได้ไหม
แม่ตามใจเยอะเลยใช่ไหมวันนี้มาแม่หนูร้องไก่เถื่อนหนูทำให้เสร็จ
ทุกคนกด
ทำให้เสร็จแล้วหนูยืนนะ
ไม่เอา
หนูอยากยืนหรืออยากนั่ง
นั่ง
นั่งนะแล้วหนูร้องดังๆไหม
ทุกคนถ้าใครไม่รู้ว่าอยากกดอะไรนะวันนี้จริงๆแล้วว่าดีเซ่ถ้าเกิดใครมีแป้งอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากตุนเพราะว่าแบบอุ้ยน้องมาอะไรอย่างงี้นะอยากสนับสนุนน้องกดแป้งได้เลยเพราะว่าราคา
สวยเนาะ
หายไปครึ่งนึงเลยนะคะ
เบอร์2หมดแล้วด้วยตอนนี้
เบอร์2ไม่มีของแล้วด้วยเราไม่รู้ใหม่เมื่อไหร่อะ
ใครสั่ง
ในหน้าเราอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วฮะ
อาจจะหมดแค่วันนี้
ล่าสุดกระซิบกระซาบกับเจ้าของแบรนด์
ไม่เขาเติมแล้วเบอร์2เติมแล้ว
3 ธันวาคุณเมย์ยังไงคะ
3
เช็คหน่อยสิคะ
โมนี่เราจะเจอกัน3 ธันวานะ
กันในนี้เลย
ไป
เอาให้พี่นี่คนนี้รับ
ไปที่นู่นเลยได้ไปที่นู่นได้
ถ้าได้ก็เอฟ
เด็กจะได้ไม่เหนื่อยใช่เด็กจะได้ไม่เหนื่อย
ทุกคน3 ล้าน
บ้านอยู่ไหนนะครับ
3 ล้าน3 ธันวามา
ไปดิวกัน
แถวไหนนะ
บางนาไม่กับบางนาค่ะใกล้
ใกล้ๆโมนี่
โมเน่ใช้กันแดด
ขอคนละ
ต้องสัก
อะไรนะ
เดี๋ยวเติมอุ้ยแบบ TikTok บอกว่าเดี๋ยวเติมคูปองให้อีกเอา
โมนี่พยายามทำอะไรอยู่คะ
เอาเทียร์หน่อยเทียร์
เขาชอบพี่พี
5 เดอร์หน่อยเน่
299เหมือนเดิม
5 เดอร์หน่อยกี่เดอร์
โน่นเดี๋ยวเขาจะไปหยิบของเล่นมาให้แล้วเดี๋ยว
โซไปแล้วโซแบตหมด
ไม่ได้นะเพราะเสื้ออ่ะ
นี่เติมพลังก่อน
อ่ะเติมพลังกันดู
แดงเลยนะ
น้ำไม่ล้างละ
กินไส้กรอกแดงได้เหรอครับ
9เนาะ
แอบไม่ต่างจากปีโป้
ปีโป้ยังได้
อีกไหม
ไม่ต่างจากปีโป้ นะดี
ไหนเพื่อนไหม
มาไก่เถื่อนนะไก่เถื่อนนะเราอยู่เอาชิ้นใหญ่มาเลยเอาชิ้นใหญ่โมโน่เลย ว้าว เอาหนูอยากยืนหรือหนูอยากนั่งหนูอยากยืนหรือนั่ง
เอามาตรงนี้มากินตรงนี้
เห็นปะอุ๊ยได้ตัวนี้ด้วยตัวนี้มันร้องด้วยนะ
ตอนนี้แป้งได้3.3แล้วเบอร์2เติมแล้วมาเรามา
เขาจะเก็บ
2 ล้าน 5ดีกว่า
เอาแป้งนะคะกดได้เลยเบอร์1
งั้นแม่เก็บแล้วนะแม่เก็บแม่ไม่ตามใจแล้วเก็บละ
นั่นเองนะคะนะ จริงๆอะแป้งอะเขามีนวัตกรรมที่ว่ามันไม่ดอกไม่ลอยและไม่เป็นคราบอีกด้วยนะคะสำหรับ
เอาอะไรคะ
แป้งนะ
อันนี้เหรอ เอาไหนนะ
กดได้เลยทุกคนจริง
ทิชชู่เหรอ นี่ไง นี่
เดี๋ยวคิวโชว์สีแป้งให้ดูนะคะมี3เบอร์นะ
ๆ และอันที่พี่ได้ไปอันเนี้ยปกติอะตลับหนึ่งก็คือ
ไปไหนอะ
390 แล้วนะ แต่อันเนี้ยก็คือเหลือคือ
เอานี้ล่ะ
300 กว่าบาท เราได้2ตลับแล้วเป็นตลับใหญ่นะคือโชว์ตลับใหญ่